เห็นรถแล้วเป็นยังไงบ้างครับต้อง
รถสวยนะคะรถสวย
<laughs>
เรารู้สึกว่าเออรถใหม่
ไม่ไม่ไม่ได้ยอกันนะ
รถใหม่รถใหม่จริงเรารู้สึกว่ารถใหม่แล้วรถสภาพค่อนข้างดีมาก
ครับเป็นอีกเคสหนึ่งที่เราบริการลูกค้าโดยที่ลูกค้าไม่ได้เห็นรถคันจริงก่อนนะครับ ลูกค้าจากเชียงใหม่เลยเจ้า ก่อนที่จะมารับรถเนี่ยทุกอย่างผ่านช่องทางออนไลน์หมดนะครับ ทางคุณกีตาร์เองเนี่ยเป็นเลขาคุณพลอยคุณพลอยคือเจ้าของที่จะใช้รถ เห็นรถเราจากช่องทางไหนครับ
จริงๆเห็นรถมาจากช่องทางเว็บไซต์ออนไลน์เปิดหาดูเนาะว่ามีรถนิสสันที่ไหนเต็นท์ไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
แล้วก็ส่งให้ทางเจ้านายเลือกทางคุณเจค่ะบริการดีมากเนาะคือเพราะว่าเราไม่สะดวกที่จะมากรุงเทพหลายรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะทางคุณเจก็เสนอช่องทางที่จะดูรถผ่านออนไลน์ผ่านวิดีโอคอลหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ครับ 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 ครับ
ก็เราก็รู้สึกว่าเออมันสะดวกมากอะไรเงี้ยแล้วก็สภาพรถก็ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับครับ
ทางคุณพลอยเขาก็เลยตัดสินใจเลือกที่นี่ค่ะ
อ๋อ เห็นรถแล้วเป็นยังไงบ้างครับต้อง
รถสวยนะคะรถสวย
<laughs>
เรารู้สึกว่าเออรถใหม่
ไม่ไม่ไม่ได้ยอกันนะ
รถใหม่รถใหม่จริงเรารู้สึกว่ารถใหม่แล้วรถสภาพค่อนข้างดีมากไม่ได้อวยอะไรแต่ว่าเรารู้สึกว่าจากการที่เราประสานงานกับคุณเจมาอะไรเงี้ยทำให้เรารู้สึกว่าเออคุณเจค่อนข้างใส่ใจลูกค้าแล้วก็เหมือนมี
<laughs> ครับ ครับ ครับ
react เราค่อนข้างไวหรือว่า response เรากลับมาค่อนข้างไวอะไรเงี้ยมีคำถามหรือมีอะไรที่มันจะต้องแนะนำต้องคุยก็คือโทรเลยไม่ได้ทิ้งข้อความไว้หรืออะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับครับครับ ครับ อ๋อครับผมครับผม ครับผมขอบพระคุณครับ
ก็รู้สึกว่าเออการดำเนินการดีมาก
ถ้าเป็นกลุ่มลูกค้าที่ตัดสินใจเลือกใช้บริการกับเรานะครับ ให้ความไว้วางใจที่จะซื้อรถกับเราโดยที่ไม่ได้ดูรถเลยนะครับ ผม offer ให้ว่าเมื่อเห็นรถคันจริงแล้วไม่เป็นที่น่าพอใจ Star Good Car คืนเงินทั้งหมดครับ รวมทั้งค่าเดินทางทั้งหมดครับ Priority แรกของเราคือเรารับประกันสภาพนะครับ ระบุในสัญญาซื้อขาย ถ้าเคยมีอุบัติเหตุชนหนัก พลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำปรับกรอเลขไมล์เราคืนเงินหมดนะครับ เรามีการ warranty หลังการขายให้ สอง ปีนะครับ หรือ สองหมื่น กิโลครับ เรื่องของเครื่องยนต์เกียร์ ระบบเบรก ซึ่งเป็นระบบหลักทั้งหมดเลย เราอยากให้ลูกค้ารู้สึก หนึ่ง เป็นเรื่องง่าย สอง สบายใจ หวังว่า Star Good Car จะได้ให้บริการลูกค้าท่านอื่นที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ลูกค้ามีความสุขกับรถคันใหม่ครับขอบพระคุณครับ <laughs>
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ